สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทิพย์และ Talk of the Town ในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายกเล็ก โดยสมาคมเทศบาลนครและเมืองค่ะ วันนี้ที่พาคุณผู้ชมมาเช็คอินอยู่ที่นครปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ แน่นอนว่าจะต้องมีเรื่องของดีของเด็ด สถานที่ท่องเที่ยวไฮไลท์สำคัญของนครปากเกร็ดมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน คนที่จะพาพวกเราไปเที่ยวนั้นไม่ใช่ใครเลยค่ะ นั่นก็คือท่านนายกเล็กของนครปากเกร็ดค่ะ ท่านรออยู่แล้วไปพบกับท่านกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ทิพย์ก็อยู่กับคนสำคัญของนครปากเกร็ดแล้วค่ะ ท่านนายกวิชัยบรรดาศักดิ์สวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับคุณทิพย์
วันนี้ทำกิจกรรมอะไรคะด้านหลังเห็นพี่ๆมานั่งรออบรมเหรอคะ
อ๋อ วันนี้จะเราอบรมโรคติดต่อให้กับภาคประชาชนและครูผู้ดูแลเด็กเล็กของเรานะครับ50
ค่ะ
ท่านที่อยู่ในโรงเรียนสังกัดของเทศบาลเองและสังกัดของสพฐเองที่เราฝากลูกหลานเรียนไว้ที่สังกัดทั้ง10โรงเรียนเนี่ยครับเราก็เป็นห่วงเพราะลูกหลานเราเขาเป็นเด็กเล็กอะเนาะสุขภาพเขายังอาจจะไม่แข็งแรงภูมิต้านทานเขายังน้อยอยู่
ค่ะ
เลยก็ต้องให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีเนี่ยมาให้ความรู้กับคุณครู
ได้ยินพี่ๆเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นอสม
ครับ อสมแล้วก็
ใช่ไหมคะกับภาคประชาชนที่เป็นผู้นำชุมชนได้ทุกเพศทุกวัยเลยในการดูแลเรื่องของโรคติดต่อในเรื่องของการศึกษาทางนครปากเกร็ดเราเน้นยังไงบ้างคะ
ครับ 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 สัก3 ขวบก็ส่งมายังโรงเรียนของสังกัดเทศบาลนครปากเกร็ดมีอยู่ 3โรงเรียนแต่ในศูนย์เรามีประมาณ10ศูนย์เราก็จะพัฒนาดูแลลูกหลาน3
ค่ะ ค่ะ
ขวบเนี่ยพอเขาโตขึ้นไปอยู่ป.1 เนี่ยในเรียนประถมศึกษาที่ไหนก็ได้ของสพฐก็ได้ของเอกชนได้แล้วยังสามารถจะเรียนต่ออนุบาลถึงด็อกเตอร์เลยได้ที่ปากเกร็ด
อืม
เดี๋ยวผมอาจจะไปได้ที่สองที่แล้วก็มอบให้ท่านรองนายกดำเนินการต่อเพราะต้องยอมรับภารกิจนี้เยอะจริงๆนะครับ
วันนี้ต้องรบกวนท่านรองพาไปแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอท่านนายกอีกทีหนึ่งนะคะไปเที่ยวกันค่ะคุณผู้ชม
ครับ ครับยินดีครับยินดีครับ
น้องทิพย์ครับ
สวัสดีค่ะและนี่ก็คือท่านรองนายกเทศมนตรีนครปากเกร็ดค่ะท่านสมศักดิ์ลามอ
สวัสดีครับ ครับน้องทิพย์ครับ
เดี๋ยวสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องเป็นท่านรองพาไป
ได้เลยครับที่นี่นะครับก็เป็นการรองรับพี่น้องประชาชนนะครับเทศบาลนครปากเกร็ดเนี่ยพยายามกระชับนะครับในเรื่องของเอกสารให้มากที่สุด
อ่า
ดูระบบตู้เอกสารเราเนี่ยเราให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับรู้ก่อนเลยว่าขั้นตอนของ การติดต่องานของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเราสามารถบริหารจัดการโครงสร้างของการที่จะบริการพี่น้องประชาชนเนี่ยแบบเบ็ดเสร็จละการจะเข้ามาทางเพจเราก็ดีหรือว่าจะเข้ามาใน
ค่ะ
Facebook เราก็ดี
ค่ะ
หรือว่าจะเข้ามาในแอปของเทศบาลก็ดีสามารถขอใช้บริการได้หมด
อ๋ อ ทุกช่องทางโอ้โหเรียกได้ว่าทันสมัย
ทุกช่องทางเลย นะครับ เราถึงได้รับรางวัลการันตีให้กับพี่น้องประชาชนว่าเราได้รับความโดดเด่นในเรื่องของการบริหารจัดการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่
ค่ะ
นะครับที่ได้รับรางวัลที่1ของประเทศไทยนะครับ
แล้วทำงานกับท่านนายกเป็นยังไงบ้างประทับใจท่านตรงไหนคะ
ก็คือต้องประทับใจด้วยวิสัยทัศน์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็นโยบายท่านจริงๆนะครับว่าท่านมองเห็นประชาชนเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าให้ความสำคัญในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยอย่างไรเดี๋ยวก่อนที่จะไปเที่ยวกันเนาะดูการทำงานของเจ้าหน้าที่เรานิดนึงนะครับในเรื่องของ
อืม
One Stop Service ก็ได้
ค่ะ
นะครับ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะด้านหลังเป็นเกาะเกร็ดด้วยแล้วก็มีองค์พญานาคราชอยู่ตรงนี้ด้วย
โอ้โห องค์พญาเอกนครนาคราชครับ
ตรงนี้มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
เราอยากเติมพื้นที่สีเขียวแล้วก็รองรับพี่น้องประชาชนเนี่ยที่จะมาออกกำลังกายที่เนี่ยน้องทิพย์ครับเลยได้ทำเขื่อนกันน้ำเซาะเนี่ยมาชนที่พญาเอกนครนาคราชแห่งนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ประมาณ 450 เมตรเศษด้วยกันก็คือมีพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสำคัญโดยเฉพาะช่วงเช้าช่วงเย็นเนาะก็จะมาออกกำลังกายกันที่นี่เองเนี่ยเรายังเอาตลาดวัฒนธรรมเนี่ยมาใส่ไว้อีกที่หนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของเราเหมือนกันก็จะมาได้นะครับที่ตลาดวัฒนธรรมเราก็คือช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วยกัน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ก็รวมของดีของเด่นของปากเกร็ดไว้ที่นี่แหละ
ใช่ครับก็จะมารวมอยู่ที่นี่แหละและจุดแห่งนี้มันไม่ได้สิ้นสุดแค่ตรงนี้น้องทิพย์ครับเราก็อยากแนะนำนะครับวัดแห่งนี้อีกวัดหนึ่งเหมือนกันก็คือวัดสนาม
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่มีปางตะเบะเนี่ยเป็นปางที่แปลกที่สุดวันนี้ในเมื่อน้องทิพย์มานนทบุรีแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปชิมทุเรียน
อืม
สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ของเราด้วยซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ของเราเลย สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เนี่ยมีศูนย์เรียนรู้นะครับซึ่งเป็นทุเรียนทั้งหมดเลยก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งของเทศบาลนครปากเกร็ดต้องบอกว่ามีที่นี่ที่เดียวก็ว่าได้ที่มีทุเรียนอยู่ที่นี่60
ค่ะ
สายพันธุ์ด้วยกันเรามีด้วยกัน6ล่องเนี่ยนะครับก็คือ6อำเภอก็คือด้านหน้าเนี่ยเราจะแยกเป็น3โซนด้วยกันนะครับก็จะมีลานทรงปลูกนะครับแล้วก็ตัวพิพิธภัณฑ์แล้วก็ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้
ค่ะ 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 ทางเทศบาลมีส่วนในการอนุรักษ์พันธุ์ทุเรียนยังไงบ้าง
เทศบาลนครปากเกร็ดต้องบอกว่ายินดีเลยนะครับที่จะให้ความรู้นะครับหรือว่าจะสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของทุเรียนเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเราเชิญชวนจริง
อืม ค่ะก็สามารถเข้ามาศึกษาเรื่องประวัติต่างๆหรือแม้แต่วิธีการปลูกการเรียนรู้เกี่ยวกับพันธุ์ทุเรียนต่างๆถึง 60 สายพันธุ์ใน 6 อำเภอของจังหวัดนนทบุรีได้ที่นี่เลยนอกจากนี้ก็เป็นสวนสมเด็จที่เรียกได้ว่าเป็นสวนสุขภาพที่มีต้นไม้เป็นพื้นที่สีเขียวของปากเกร็ดด้วยแอบเห็นด้านหลังอะไรสีเหลืองๆไม่รู้ค่ะท่านรองคะ
ๆใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ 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 ก็คงเป็นทุเรียนหรือเปล่าที่จะไว้ให้น้องทิพย์กับทีมงานชิมนั่นเอง
อุ๊ย ค่ะ
เอาเชิญชิมได้
ขออนุญาตค่ะขออนุญาตชนค่ะ
โอเค
ชนค่ะ
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยค่ะหวานหอมแล้วก็ไม่เละจนเกินไปนะคะ ตรงนี้คือวัดเกาะพญาเจงทำไมถึงชื่อวัดเกาะเป็นเกาะเหรอคะสมัยก่อน
ใช่ครับน้องทิพย์ ก็คือจริงๆอุโบสถแห่งนี้ก็คือสร้างอยู่ในน้ำนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับจริงๆก็อาจจะเป็นชายน้ำอุโบสถแห่งนี้ไม่มีเสาเข็มน้องทิพย์ครับเนาะมีแต่ท่อนซุงเนี่ยวัดเกาะพญาเจงเนี่ยตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากเหมือนกันนะครับที่พระราชทานให้กับพี่น้องชาวมอญที่ลบจากจันทบุรีมานะ
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนังต่างๆเนี่ยนะครับให้เห็นอีกมากมายนะครับ
ค่ะ พระปางปาฏิหาริย์ค่ะพี่วัด
ใช่ พระพุทธเจ้าในช่วงนั้นเนี่ยได้ปรินิพพานศิษยานุศิษย์ต่างๆที่มาไม่ทันเนี่ยปางแห่งนี้นะครับก็เลยล้นออกมาทางด้านนอกนะครับเพื่อให้ลูกศิษย์เนี่ยหรือว่าลูกศิษย์เอกต่างๆเนี่ยนะครับที่เข้ามาสักการะเนี่ยได้มีโอกาสได้สักการะได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งเลยก็คือวัดกู้เนี่ยซึ่งที่มาของวัดกู้เนี่ยสมัยรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์เนี่ยเสด็จทางชลมารเรือมาล่มที่นี่ใช่
เสด็จทางเรือมาแล้วก็ล่มบริเวณท่าเรือตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ก็เลยมีการกอบกู้ขึ้นมาที่วัดแห่งนี้แหละเลยเรียกว่าวัดกู้วัดกู้เองเนี่ยซึ่งเป็นวัดท่าสอนเก่าเนี่ยนะครับมีพระนอนที่ถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับในเขตของปากเกร็ดเลยก็ว่าได้นะครับที่พี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของการที่จะเข้ามาสักการะนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องขององค์พระเจดีย์เนาะเนี่ยในเรื่องของความสำเร็จถือว่าเป็นไฮไลท์ของเราเลยก็ว่าได้
ค่ะ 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 โอ้โหมาที่เดียวได้ทั้งเรื่องของความสมหวัง
นะครับ ใช่ครับ
ได้เรื่องของความสำเร็จ
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องของความรักด้วยนะเพราะว่าเป็นตำนานรักระหว่างพระนางเรือล่มกับเสด็จพ่อร5
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใครก็จะมาขอเรื่องของความรักเรื่องของความสมหวังได้ที่นี่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
จุดสุดท้ายตอนนี้ค่ะนัดพบท่านนายกค่ะหลังจากที่ท่านรองนายกพาไปเที่ยวทั้งวันบอกได้เลยค่ะว่าปากเกร็ดวันเดียวเที่ยวไม่หมดจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะท่านนายกมีแนวคิดในการบริหารจัดการบ้านเมืองจัดการคนยังไงบ้างคะ
ทีมบริหารทุกคนก็ตั้งใจว่าเราจะร่วมกันพัฒนานครปากเกร็ดเป็นนครเมืองดีอยู่ดีเมืองให้มีความสุขให้ได้เราก็ให้สุขทุกๆด้าน
ค่ะ
ครับทุกด้านเนี่ยเราก็ทำมาหมดแล้วจนได้รับรางวัลเมืองสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนเนี่ย2 ปีซ้อนแล้วเรื่องส่งเสริมเรื่องอาชีพของพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องการศึกษาเราก็ดูแลกันอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องที่มาอยู่ในพื้นที่แล้วไปทำงานกลับมาถึงกลับบ้านอย่างความปลอดภัยเรามีกล้อง CCTV ติดอยู่ประมาณ500กว่าตัวนะครับ
บ้านเมืองจะถูกพัฒนาไปได้นะคะ ไม่ใช่แค่ผู้นำสุด smart อย่างเดียว แต่ว่าต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจกันในชุมชนด้วยนะคะ
ครับ
ถึงจะเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแบบนครปากเกร็ดแบบนี้ค่ะ เชิญชวนอีกสักครั้งได้ไหมคะก่อนลารายการค่ะ
ครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนเนาะอย่าลืมนะครับเที่ยวนครปากเกร็ดแล้วมาเที่ยววัดวารามไม่ว่าเป็นท่าน้ำวัดสนามเหนือ วัดเกาะพญาเจงแล้วก็มีวัดกู้แห่งนี้แล้วก็มีสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ก็อยากจะเชิญชวนนะครับใกล้กรุงเทพคนนี้เองนะครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนครับ
โอ้โห การเดินทางก็สะดวกสะดวก แล้วก็เจ้าบ้านต้อนรับขนาดนี้อย่าลืมนะคะ นครปากเกร็ดเป็นหมุดหมายสำคัญที่อยากให้คุณผู้ชมมาเที่ยวค่ะ วันนี้ Talk of the Town หมดเวลาลงแล้ว ทิพย์แล้วก็ท่านนายกวิชัยต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ วันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ